นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อยชาติ สัพพทาฐิชาดก ชาดกว่าด้วยผู้มีบริวารมากเป็นใหญ่ได้ ครั้งหนึ่งในพุทธสมัยใกล้ปัจฉิมกาลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งที่แผ่นดินมคธร้อนด้วยเพลิงอกตัญญู ทั้งจากพระเจ้ามคธซึ่งถูกราชบุตรกระทำปิตุฆาต และจากการทำพุทธประหารของพระเทวทัต ก่อนที่พระเทวทัตจะบรรลัยเพราะธรณีสูบได้เคยจัดให้คนไปกระทำบาปมหันต์คือประหารองค์พระพุทธศาสดามาก่อน
เจ้าจงไปทำตามแผนที่เราบอก อย่าให้พลาดล่ะ
ได้ขอรับ พระคุณเจ้ารอฟังข่าวดีเถิด กระผมจะจัดการกับหนามยอกอกของท่านให้เอง
มหาบาปอันกุกกฤษนั้นคือการปล่อยช้างนาราคิรีตกน้ำมันให้วิ่งเข้าหาขบวนบิณฑบาตซึ่งพระพุทธองค์ทรงเสด็จนำมาหวังกระทำพุทธประหาร
เออหือ กำลังคึกได้ที่เลยนะเจ้าช้างเอ๋ย เดี๋ยวเถอะข้าจะปล่อยให้เจ้าได้อาละวาดสมใจ <laughs>
ครั้งนั้นพระอานนทเถระออกหน้าเข้าขวางไว้ด้วยตั้งใจถวายชีวิตแต่ปรากฏว่าช้างนั้นมิอาจฝ่าพุทธรังสีเข้ามาได้ ต้องจบงวงทำความเคารพแล้วหันหลังวิ่งหนีไป มคธรัฐเวลานั้นจึงมีแต่เสียงสรรเสริญพระบารมีของพระพุทธเจ้า ต่อมาพระเจ้าอาชาตศัตรูราชามคธราชบุตรแห่งพิมพิสารก็เริ่มลังเลในบารมีของเทวทัต ลาภสักการะที่เคยจัดถวายจึงพลอยถูกงดลงไป
นี่พระราชาคงคิดเอาใจออกห่างเราแล้ว ของที่เคยถวายก็บกพร่อง นี่เราจะทำยังไงดี
พระเทวทัตเวลานั้นเหมือนเทียนไส้ขาดไม่อาจส่องแสงได้อีกกลายเป็นบุคคลผู้ถูกนินทากล่าวถึงทั่วทั้งพระวิหารในอารามเวรุวันที่พระเจ้าพิมพิสารถวายให้ ข้อธรรมนั้นคือเทวทัตผู้ไร้ศีลธรรมย่อมไม่อาจคงบารมีอยู่ได้นาน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระกรุณาธิคุณให้ภิกษุทั้งหลายรู้แจ้งในข้อธรรมะจึงทรงเจริญบุพเพนิวาสานุสติญาณรำลึกอดีตชาติทรงตรัสเล่าสัพพทาธิชาดกขึ้นดังนี้ ย้อนหลังไปในโลกอดีตหลายภพชาติยังมีปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้าพรหมทัต เขาผู้นี้เจนจบไตรเพทและศิลปศาสตร์ทั้งสิบแปดประการแล้วยังรอบรู้ปฐวีวิชัยมนต์อันบรรลือฤทธิ์ มหามนต์ชื่อนี้เมื่อสาธยายแล้วจะสามารถสะกดใครก็ได้ให้หลงไหลเชื่อฟังในทันที วันหนึ่งปุโรหิตได้ฝึกซ้อมสาธยายมนต์วิเศษนี้อย่างที่สงัดห่างผู้คน
ด้วยอำนาจแห่งมนต์วิเศษนี้ขอจงบันดาลผลด้วยเถิด
แต่ด้วยอำนาจกรรมปรากฏว่ามีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในโพรงหินใกล้ๆมันเกิดจดจำการท่องมนต์วิเศษนี้ได้อย่างขึ้นใจ
<laughs> พลาดไปแล้วล่ะท่านปุโรหิตเอ๋ยเราจดจำมนต์ของท่านได้จนขึ้นใจแล้ว <laughs> คราวนี้เราก็เป็นผู้วิเศษแล้วสิ
และรู้ด้วยอำนาจมนตรานี้ว่าจะสามารถสะกดให้ผู้อื่นตกอยู่ในอำนาจได้ง่ายดาย
<laughs> ใช้มนต์เพียงแค่นี้เราก็จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่ว่าใครก็จะเชื่อฟังเรา
ด้วยอำนาจมนต์ภาษาจิ้งจอกไม่กี่คำนั้นก็ยังสามารถทำให้ปุโรหิตได้ยินและฟังรู้ความได้ปกติ
แย่แล้วสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นแอบจำมนต์เราหรือเนี่ยความวิบัติต้องเกิดขึ้นแน่ๆ
ปุโรหิตไม่อาจตามจับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ได้ทันจึงเดินทางกลับพระนครด้วยความวิตก
เจ้าจิ้งจอกอย่าหนีนะเจ้าอย่าได้เอามนต์วิเศษนี้ใช้ในทางที่ผิดเป็นอันขาดมันบาปนักโอ้ยแย่แล้วเราตามจับตัวมันไม่ทันจะทำอย่างไรดี
<laughs> ใครจะปล่อยให้จับตัวง่ายๆล่ะ ไม่เอาไปใช้ก็โง่แล้วมนต์วิเศษอย่างนี้
สุนัขจิ้งจอกเมื่อกลับเข้าป่าก็ทดลองใช้ปฐวีวิชัยมนต์กับนางจิ้งจอกสาวเมื่อได้ผลอย่างง่ายดายจึงย่ามใจคิดการใหญ่ขึ้นสมอง
ฮ่าเป็นไงล่ะแม่สาวน้อยเมื่อก่อนนะตามจีบตามเอาใจไม่เคยจะเหลียวตามองคราวนี้เจอมนต์วิเศษเข้าไปตามเราไม่ห่างเลยนะมนต์เนี่ยช่างดีจริงๆถ้าเราใช้มนต์เนี่ยก็คงกลายเป็นเจ้าแห่งอนุทวีปนี้แน่
ต่อมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จึงสาธยายมนต์เอาจิ้งจอกทั้งป่ามาเป็นบริวาร
ท่านหัวหน้า จากนี้ไปพวกเราจะถวายการรับใช้ท่าน
สิ่งใดที่ท่านต้องการบอกมาเถิด พวกข้าจะเป็นธุระจัดการให้ จากนี้ไปชีวิตของพวกเราจะขอมอบให้ท่าน
ฮ่าดีมาก จากเนี้ยพวกเจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งของเรา ใครที่คิดจะเป็นศัตรูกับเราอ่ะ พวกเจ้าจงฆ่าให้หมด
ต่อมาอีกไม่นานเหล่าจตุบทสี่เท้าเขาใหญ่หน้าเกรงขามทั้งหมดก็ออกมาสยบเป็นบริวารตามคำสั่งในอำนาจมหามนต์ของจิ้งจอกไม่ขาดสาย
ข้าจะรับใช้ท่านเท่าชีวิตจะหาไม่ ต่อไปนี้เราจะยกให้ท่านจิ้งจอกเป็นผู้นำของเหล่าฝูงสัตว์ในป่านี้ทั้งหมด
สุดท้ายแม้กระทั่งพญาคชสารใหญ่แห่งป่าพญาเสือโคร่งและราชสีห์ผู้สยบสรรพสัตว์ด้วยเสียงคำรนดุจฟ้าก้องก็ยังมาซีโรราบต่อจิ้งจอกได้
จากนี้ไปเราทั้งสองจะขอรับใช้ท่านจนวันตายเลย
<laughs> ดีมาก จากเนี้ยพวกเจ้าทั้งสองจงฟังคำสั่งของข้า <laughs> มันโตโตดุร้ายกว่าเราตั้งเยอะ ยังยอมเชื่อฟังเราเลย มนต์นี้มันวิเศษจริงๆ
ครั้นถึงฤดูแล้งแผ่นดินแห้งเดินทางสะดวก จิ้งจอกผู้มักใหญ่ไฟสูงก็ดำเนินแผนการร้ายของมัน มันขึ้นนั่งด้วยท่าทางสง่างามข่มสัตว์มีเขี้ยวงาทั้งหลายสาธยายมนต์สำทับให้ขลังขึ้นเรียกให้สรรพสัตว์จัดเป็นกองทัพขึ้นมา
คราวนี้แหละเราจะเป็นใหญ่ <laughs> ทุกตัวจงฟังข้า ด้วยอำนาจของเราตอนเนี้ยจะสามารถยึดเมืองและปราบดาภิเษกตัวข้าขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินโดยง่าย ขอเพียงพวกเจ้าพากันมาเยอะๆร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อข้าละกัน
ทัพเดรัจฉานของจิ้งจอกออกจากป่าสู่นครหลวงอย่างรวดเร็ว แม่ทัพผู้ขโมยมนต์วิเศษยืนบัญชาการบนหัวราชสีห์ซึ่งกษัตริย์ยกย่องให้เป็นหนึ่ง มันส่งราชสารไปก่อนรบดุจชาวกษัตริย์ทำทุกอย่าง
ไปกันเถอะเจ้าสัตว์บริวารของข้าทั้งหลายไปรบกับพวกมนุษย์อย่างไรเสียข้าก็ต้องยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนี้ให้ได้
ราชสารฉบับนั้นถูกเขียนโดยมนต์ปุโรหิตผู้รู้มนต์ก็แปลความถวายพระเจ้าพาราณสี
สัตว์เดรัจฉานพวกนั้นส่งราชสารมาว่าให้ยกพระนครให้ถ้าไม่อย่างนั้นก็จงรอความพินาศพระเจ้าค่ะ
บังอาจมาก พวกมันเป็นแค่สัตว์จะเอาอะไรมาขู่ให้เรากลัว
มันจะสั่งให้ราชสีห์คำลนดุจฟ้าผ่าให้ชาวนครอกแตกตายแล้วให้ฝูงสัตว์อื่นๆเข้าขบกัดย่ำยีพระเจ้าค่ะแต่พระองค์ทรงวางพระทัยเถิดหม่อมฉันมีวิธีจัดการกับศึกนี้เพียงแค่ให้ทุกคนในเมืองใช้แป้งถั่วราชมาศปิดช่องหูให้สนิทอย่ามีสิงคำรนก็จะรังจะทำลายฝูงสัตว์พวกมันกันเองพระเจ้าค่ะ
ครั้นได้เวลาทุกคนในพาราณสีก็อุดหูด้วยแป้งถั่วราชมาศจนไม่ได้ยินสรรพเสียงใดๆ เมื่อกองทัพสัตว์ร้ายเข้ามาประชิดกำแพงพระนครจึงไม่ได้มีใครเกรงกลัว
เข้ามาเลยเจ้าสัตว์ร้ายแผนของเจ้าอะทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก <laughs> สัตว์เดรัจฉานหรือจะสู้มนุษย์อย่างพวกเราได้
จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ยืนท้าทายอวดศักดาอยู่นานจนมันแน่ใจว่าถึงเวลาต้องใช้กำลังราชสีห์ตีเมืองก็ออกคำสั่ง
เฮ้ยเจ้าราชสีห์ เจ้าจงคำรามอย่างที่ใครๆเขาก็กลัวกันสิเปล่งเสียงให้ดังสุดชีวิตของเจ้าเลยนะเอาให้พวกมนุษย์มันหูแตกกันไปเลย <laughs>
ราชสีห์รวมพลังเต็มที่แล้วก็เปล่งเสียงฟ้าผ่าออกมาเป็นระลอกดังสะท้านไปทั่วบริเวณ สุนัขจิ้งจอกผู้มีกรรมการอวดศักดาของมันโดยการยืนบนหลังราชสีห์แล้วให้ราชสีห์ยืนอยู่บนหลังช้างอีกทีนั้นเป็นความคิดที่โง่เขลาที่สุด เมื่อราชสีห์ร้องคำรามกึกก้อง สัตว์ทุกตัวแม้แต่ช้างก็ไม่สามารถต้านทานเสียงนั้นได้พวกมันดิ้นทุรนทุรายแม้แต่ช้างที่แบกราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอกนั้นด้วยเหมือนกัน มันตกใจจนลืมตัวสะบัดทั้งราชสีห์และสุนัขจิ้งจอกลงสู่พื้นดินอย่างแรง
เจ้าช้างบ้าสะบัดข้าลงมาทำไมเนี่ยข้าเป็นนายเจ้านะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
กองทัพเดรัจฉานแตกตื่นโกลาหลกลับไปอย่างไม่เป็นขบวนเมื่อฝุ่นควันจางลงเจ้าจิ้งจอกผู้บังเอิญมีอำนาจเพราะโชคดีก็กลับสู่พื้นดินตามฐานะเดิมในสภาพถูกช้างเหยียบบี้แบนไร้ราคา
เฮ้ยเหยียบซะแบนเลยโอ้ยเจ็บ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 ไม่น่าเลยตูอยู่เฉยๆก็ดีแล้วไม่น่าคิดเป็นใหญ่เลยโอ้ยเจ็บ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 
ในพุทธกาลครั้งนั้นสุนัขจิ้งจอกกำเนิดเป็นพระเทวทัต พระราชาพรหมทัตกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ปุโรหิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า